นี่ อะไรของเธอเนี่ย
กัวปั๋วเฟย อธิบายมาเลย
เรื่องอะไรล่ะ นี่ฉันหิวแล้วขอฉันกินอะไรก่อนได้ไหม
ฉันซื้อแซนด์วิชมาแล้วพูดจบแล้วก็ไปกินซะ
ก็มันเรื่องอะไรกันแล้ว
ฉันถามว่าจะเปิดเผยเรื่องของเราตอนไหนคุณบอกว่ารอโอกาสฉันก็ร่วมมือด้วยแล้วแต่ตอนนี้รู้กันหมดแล้วเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
รู้ไหมพวกเขานินทาฉันว่ายังไงบอกว่าเป็นภูเขาน้ำแข็งโดนผ่าออกหนาแล้งได้น้ำฝนว่าฉันเป็นฟืนกับไม้ขีดไฟลุกพรึบพรับบอกว่าฉันรอคุณไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ได้พูด เธอคงไม่คิดว่าคนอย่างฉันชอบเอาเรื่องพวกนี้ไปพูดหรอกมั้ง
พวกเราเปิดเผยจะตายทำไมต้องหลบๆซ่อนๆด้วยเรื่องที่แย่คืออะไรพวกเขาพูดเหมือนกับว่าฉันห้ามไม่ให้คุณพูด
ฉันไม่ได้บอกพวกเขาจริงๆเรารู้จักกันกี่ปีแล้วเธอไม่รู้จักฉันเลยหรือไง
ถ้าคุณไม่ได้พูดแล้วใครพูดอ่ะ
แล้วใครล่ะที่รู้ว่าเราเป็นแฟนกัน
<gasps> ส
สวงสวง
วง
ฉันไม่ได้เป็นคนพูดจริงๆนะเจ๊เจียงลูกผู้พี่ถามพวกเขาดูสิ
ฮะ
นี่เราสามคนเพื่อนตายนะเป็นแฟนกันก็ไม่บอกอ๋อฉันเจ็บจังเลยเจ็บมาก
เดี๋ยวนี้ทำไมนายถึงรู้ดีขนาดนี้เนี่ยเก่งมาจากไหนเนี่ย
ฉันไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกคนที่เก่งคือนี่ช่วยเปิดเผยความลับระดับโลกเห็นบ็อกเซอร์กล้วยหอมรุ่นพิเศษกันไหมนี่
ไหน อย่าดูอย่าดู
โถ่เอ้ย
แปลว่าทุกคนเห็นรูปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พ่อลิลลี่ส่งรูปให้พวกเราทุกคนแล้วล่ะ
ฉันบอกแล้วไงบอกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาเขินแบบนี้
เราจะคิดบัญชียังไงดีล่ะสารวัตรทั้งสองถ้าเป็นบอกว่าทีมเดียวกันต้องไว้ใจกัน ไม่เคยไว้ใจพวกเราเลย
อย่าร้องนะอย่าร้องที่สำคัญคือต้องเลี้ยงข้าว
ยังไงก็ต้องเลี้ยงข้าวอยู่แล้ว แต่ว่าฉันไม่ได้ไม่ไว้ใจพวกนายที่จริงความสัมพันธ์ของเราเปิดเผยนานแล้วแต่พวกนายไม่ใส่ใจกันเอง
เปิดเผยแล้วเหรอ
นาฬิกาคู่รักเห็นหรือยัง
ว้าวเจ๋งจุงเบยเยี่ยมเลย
ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการเจียงซีเหวินเป็นผู้หญิงของกัวป๋อเฟยนับตั้งแต่บัดนี้ขอเสียงอวยพรหน่อย
หน่วยของเรามีรูปมงคล2 คู่ 3 คู่ต่างหากล่ะเธอกับจือเชาด้วยไง
流泪中等有人救起，很想相信你，然而实在害怕那。